จ้ามื้อนี้สาวพิกุลสิพาพี่พาน้องมาทำไก่ย่าง5ดาว10ดาวก็ว่ากันไปค่ะพี่น้องคะอันดับแรกสาวพิกุลสิหมักไก่ไว้ก่อนเด้อจ้า1คืนเนาะค่ะพอฮอดกำหนดสิย่างเฮาก็มาเอาน้ำมันพืชเนาะค่ะราดไว้ข้างละ10นาทีเนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อให้ไก่ชุ่มชื่นและสีสันน่ากินเนาะค่ะ พอฮอดกำหนดที่เฮาหมักอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแช่น้ำมันไว้แล้วเฮาก็สิเอามาใส่ตะกร้าหรือซะ ใส่อันเขาเอิ้นอีหยังก็ของย่างของอบเนาะค่ะสาวพิกุลจะอบข้างละ20นาทีเนาะค่ะพี่น้องคะ อบทางนั้นแล้วอบทางนี้ตอนที่เฮากำลังอบเพิ่นอยู่นี่เฮาก็ไปเอาน้ำผึ้งผสมกับ ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อมาทาให้เพิ่นเหลืองอ้อยแบบนี้เนาะค่ะนี่ค่ะข้างละ20นาทีครบแล้วหรือ25นาทีก็ว่ากันไปเนาะค่ะไก่ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ว่ากันไปแล้วเฮาก็เอาน้ำผึ้งกับซีอิ๊วขาวมาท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 าแบบนี้เนาะค่ะเพื่อให้ไก่สีสันน่ากินและเหลืองอร่ามเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ทาซ้ายทาขวาทาหน้าทาหลังแบบนี้เลยค่ะง่ายๆเนาะค่ะสูตรไผสูตรมันผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจ้ะแต่อันนี้คือสูตรสาวพิกุลเนาะค่ะใช้น้ำผึ้งกับซีอิ๊วขาวทาทาทาแล้วเฮาก็เอาเข้าไปอบอีกข้างละ15นาทีเนาะค่ะพี่น้องคะนี่อบเสร็จแล้วก็สิเป็นสีแบบนี้เลยจ้า นี่ กรอบนอกนุ่มในเนาะค่ะฉ่ำๆเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้าเป็นจังไสค่ะสีสันน่ากินบ่ค่ะแล้วเฮาก็สิมาทาทางหน้าเพิ่นเด้จ้าเพราะว่าทางหลังเสร็จแล้วเนาะค่ะทำไปเป็นทีละฝั่งเนาะค่ะพี่น้องคะเมืองจ้าโอ้ยทายกะใส่หน้าใส่หลังนี่แจ้งๆจังซี่นะแม่ อุ้ยเนาะนี่ค่ะบัดนี้เฮาก็สิทาทางหน้าเพิ่นเด้จ้าดูหอมเนาะค่ะหอมมากๆเลยนี่ทาทางหน้าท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 าเนาะค่ะเพิ่นสิได้เหลืองๆหอมๆเนาะค่ะเอาอันน้ำผึ้งผสมซีอิ๊วขาวนี่ไม่ได้ว่าหวานเจี๊ยบเด้ค่ะพี่น้องจ้าแต่จะกลายเป็นเข้มข้นและอร่อยมากเนาะค่ะผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเนาะค่ะเฮ็ดในเตาถ่านก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าสาวพิกุลบ่มีเตาถ่านสาวพิกุลก็ใช้เครื่องอบไปเลยค่ะพี่น้องค่ะง่ายๆแต่สไตล์สาวพิกุลเลยจ้าถนัดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่มักน้ำผึ้งก็บ่ต้องทาค่ะแต่ว่าสำหรับสาวพิกุลคิดว่าอร่อยดีนัวเนาะค่ะพี่น้องจ้านัวบ่ได้หวานเจี๊ยบอะไรแบบนั้นเด้ค่ะพี่น้องค่ะเมืองจ้านี่เทราดลงไปเลยเป็นจังไดล่ะแซ่บนัวเลยล่ะจ้าบัดนี้แล้วแล้วเนาะค่ะนี่เป็นจังไดจ้าอันนี้เนาะค่ะครบ20นาทีหรือ15นาทีก็ว่ากันไปนี่ก็จะเหลืองแบบนี้เลยเนาะค่ะนี่อันนี้ทางหลังเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องจ้าอบซ้ายอบขวาเนาะค่ะพอเฮาย่างไก่เสร็จแล้วเฮาก็สิมาตำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ้าอันดับแรกก็ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปมักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยเนาะค่ะแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเนาะค่ะมะเขือเทศก็จากสวนสาวพิกุลพริกก็จากสวนสาวพิกุลเนาะค่ะส่วนกระเทียมจากร้านค้าค่ะพี่น้องค่ะ อันสาวพิกุลมักกินบักเขือเทศก็สิใส่ลงไปหลายๆเนาะค่ะ ของฟรีบ่ต้องใส่หน่อยพี่น้อง ใส่หลายๆโลด แล้วก็ตามด้วยมะนาวเนาะค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย สาวพิกุลก็ใส่เปลือกเพิ่นลงไปนำ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆเนาะค่ะ แล้วก็สิใส่น้ำปูนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เพิ่มความนัวเนาะค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมของปูเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ นี่แหละจ้า แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลเนาะค่ะ สาวพิกุลเป็นคนมักกินตำบักหุ่งใส่น้ำตาลเด้อจ้า แต่หาลางคนเพิ่นก็บ่ใส่เนาะค่ะ แต่สำหรับสาวพิกุลนี่ขาดไม่ได้คือน้ำตาลเนาะค่ะ ใส่พอให้เพิ่นนัวจักหน่อยนี่ แล้วก็ตำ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  โขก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  ปลกปลก เป๊กเล็กเป๊กเล็กเป๊กเล็ก แล้วเฮาก็ซิมจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้าว่าโอเคบ่ ขาดหยังเฮาก็เติมลงไป ขาดน้ำตาลเด้อ เติมน้ำตาลอีกจักหน่อยก่อนนะ แล้วก็ตำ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  แล้วเสร็จแล้วเฮาก็ไปหาเส้นบักหุ่งมาใส่จ้า นี่ เทลงไป จวดจาดฟาดปึ้ม ตำตำตำ คงเลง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  ใกล้ได้ที่แล้วก็ต้องซิมเด้อจ้าบัดนี้ ถ้าซิมแล้วรสชาติใช้ได้ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ คลุกเครื่องให้เข้ากันส่ำนี้แหละพี่น้อง เบิ่งจ้า สีสันน่ากินบ่ค่ะ บัดนี้เฮาก็สิเทใส่จานค่ะพี่น้องค่ะ เปิดผ้าม่านกางคกคักคัก คกคกคกคัก ขวดออกให้หมดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าบักหุ่งมันแพงพี่น้อง เฮาก็เลยต้องแบบว่าขวดเอาให้หมดแบบนี้ แล้วก็เทลงไปแบบว่าปานีตเนาะค่ะ เบิ่งสีสันเป็นจั่งใดจ้า เผ็ดจวดจาดฟาดปึ้มพู้นแหละค่ะพี่น้องคะ น้ำหูน้ำตาไหลพู้นแหล้ว บ่เผ็ดก็บ่แซ่บแม่นบ่จ้า ต้องตำเผ็ดๆ เผ็ดเปรี้ยวหวาน นี่คือรสชาติที่สาวพิกุลชอบเนาะค่ะ ไก่ก็เสร็จแล้ว ส้มตำก็เสร็จแล้ว จะรออะไร ไปกินข้าวกันค่ะ จั่งใดคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ